สวัสดีค่ะ นักเรียนธรรมศึกษาและท่านผู้ชมทั่วโลกทุกท่าน พบกันเป็นประจำนะคะ ในรายการธรรมศึกษา รายการดีๆที่นำเสนอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อในวิชาวินัยมุขสำหรับนักธรรมชั้นเอกค่ะ โดยเราจะมาเรียนในการที่ ยี่สิบแปด วิธีระงับวิวาทาธิกรณ์ และการที่ ยี่สิบเก้า วิธีระงับอนุวาทาธิกรณ์ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนและก็ผู้ที่สนใจในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆท่าน พบกันเป็นปกติทุกวันนะครับเวลาเดียวกันนี้กับอาตมาภาพทั้งสองรูป
ครับ
พระมหาสมศรียติสุโลและก็อาตมาพระมหาสมบัติธรรมทีโป วันนี้ก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับพระวินัยในวินัยมุขชั้นเอกของพระภิกษุเนี่ยมาเล่าให้ฟังเช่นเคย
ครับผม
วันนี้ก็จะนำเรื่องสำคัญนะครับสำหรับพระภิกษุคือเรื่องอธิกรณ์ครับ
ครับ
แล้วก็วิธีระงับอธิกรณ์
ครับผม
ซึ่งในทางโลกนั้นก็มีศาลนะครับ
ครับ
เป็นที่ตัดสินตั้งแต่ศาลชั้นต้น
ครับ
ศาลฎีกาศาลฎีกาแล้วก็ศาลแล้วก็ศาลครับผมอะไรนะครับก็ถือว่าวันนี้เรามาทำความศึกษาว่าเออพระภิกษุเนี่ยเมื่อเกิดอธิกรณ์ขึ้นท่านจะระงับด้วยวิธีใดแล้วก็มีอธิกรณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับโดยวันนี้เป็นการที่
อุทธรณ์ ครับ ที่ยี่สิบแปดนะครับ
การที่ยี่สิบแปด
ครับผม วันนี้จะพูดถึงกันที่ยี่สิบแปดว่าด้วยเรื่องวิธีระงับวิวาทาธิกรณ์
ว่าด้วย ครับผมวิวาทาหรือการทะเลาะวิวาทกัน
นะครับ ครับผม
นะครับมีทีนี้มาดูว่าเอ๊ะความหมายของวิวาทาธิกรณ์นี้
ครับ
มีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
อธิกรณ์ถ้าพูดถึงอธิกรณ์คนส่วนมากก็คือคงจะพอรู้นะครับ ว่าเป็นเรื่องที่เกิดความขัดแย้งขึ้นขึ้นมา
ครับผม
เกิดมีอธิกรณ์ขึ้นขึ้นมา
ครับ
ในที่นี้มันก็จะมีพูดถึงทั้งวิวาทาธิกรณ์และอนุวาทาธิกรณ์นะครับ
ครับผม
ในกันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับ ก็จะพูดในส่วนของวิวาทาธิกรณ์ คำว่าวิวาทาธิกรณ์ก็คือ เรื่องที่ มีการถกเถียงกันนะครับมีความเห็นไม่ตรงกันนะครับ
อือฮึ
เกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมวินัย นะครับ
อ๋อ
พระธรรมวินัย
ครับผม
เมื่อมีวิวาทาธิกรณ์หรือว่ามีเรื่องที่เกิดความเห็นไม่ตรงกันนะครับประพฤติไม่เหมือนกันเข้าใจไม่ตรงกันก็ต้องรีบระงับโดยเร็วนะครับถ้าเราไม่ระงับมันก็จะทำให้สงฆ์เกิดความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็แตกแยกกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ซึ่งเรื่องนะครับที่เกิดเป็นอธิกรณ์กันขึ้นมานี่ครับท่านก็จำแนกไว้ในพระบาลีอยู่เก้าคู่ด้วยกันนะครับ
เก้าคู่ครับมีอะไรบ้างครับ
เก้าคู่นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับคู่แรก วิวาทกันว่านี้เป็นธรรมนี้ไม่ใช่ธรรม นะครับ
ครับผม
ที่เรื่องกับธรรมะนะครับ
ครับ
เข้าใจไม่ตรงกันสองวิวาทกันว่านี้เป็นวินัยนี้ไม่ใช่วินัย สามวิวาทกันว่านี้พระตถาคตเจ้าทรงตรัสไว้นี้พระตถาคตเจ้าไม่ได้ทรงตรัสไว้ นะครับ
ครับผม
ส่วนข้อคู่ที่สี่ก็คือ วิวาทกันว่า นี้พระตถาคตเจ้าทรงประพฤติมานี้พระตถาคตเจ้าไม่ได้ทรงประพฤติมา คู่ที่ห้าวิวาทกันว่านี้พระตถาคตเจ้าทรงบัญญัติไว้ นี้พระตถาคตเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ คู่ที่หกวิวาทกันว่านี้เป็นอาบัตินี้ไม่เป็นอาบัติ คู่ที่เจ็ดวิวาทกันว่านี้เป็นอาบัติเบานี้เป็นอาบัติหนัก คู่ที่แปดวิวาทกันว่า นี้เป็นอาบัติมีส่วนเหลือนี้เป็นอาบัติไม่มีส่วนเหลือ คู่ที่เก้าวิวาทกันว่านี้เป็นอาบัติชั่วหยาบนี้ไม่เป็นอาบัติชั่วหยาบนะครับ
ครับก็
ซึ่งก็แบ่งออกเป็น เก้าคู่ด้วยกัน
อืมก็สรุปง่ายๆว่าเกี่ยวกับเรื่องพระธรรมวินัยแล้วก็เกี่ยวกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสหรือไม่ได้ตรัสแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอาบัติ
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับก็คือไม่ได้เกี่ยวกับ
อันนี้เกี่ยวกับตัวบุคคลนะครับ
ตัวบุคคล ครับผม
ก็คืออาจจะเป็นประพฤติกันมาเป็นกลุ่มเป็นคณะนะครับไม่ได้ไปโทษว่าบุคคลนี้ทำผิดอย่างงนอย่างนี้นะครับ
อือฮึ ครับอาจจะมีกลุ่มกลุ่มของ อ่าพระกลุ่มนี้มีความเห็นเกี่ยวกับพระธรรมวินัยที่ไม่ตรงกับหมู่คณะอะไรอย่างนี้
ครับผม ก็ทำให้เกิดการ
ครับ
ประพฤติไม่ค่อยเหมือนกันนะครับก็เลยมีการอธิกรณ์กันเกิดขึ้นนี่เองนะครับ
ครับ ครับผม อย่างนี้ต้องมีการระงับนะครับ
ครับผมก็ต้องมีการระงับอธิกรณ์นะครับ
ครับ
เรามาดูประเภทนะครับประเภทแห่งวิวาทาธิกรณ์ ท่าน แยกเป็นสองประเภท
มีสองประเภท
ครับสองประเภทตามความปรารถนาของผู้ ตั้งอธิกรณ์ขึ้นมานะครับ
อ๋อครับผม
ก็คือประเภทแรกคือ วิวาทกันด้วยความปรารถนาดี นะครับคือทั้งสองฝ่ายก็ต่างปรารถนาดีนะครับคิดว่าตัวเองนี่ก็เข้าใจพระธรรมวินัยถูกต้องแล้ว
อือฮึ อ๋อครับ ครับผม
นะครับก็เลย กุศลจิตนะครับที่จะให้แต่ละฝ่ายได้เข้าใจพระธรรมวินัยตรงกัน
ครับผม ครับ คือก็ต้องการที่จะ หาความกระจ่างในเรื่องของพระธรรมวินัยที่ตัวเอง
ครับผม ครับ
ถกเถียงกัน
ครับก็ไม่ได้ที่จะแบบว่าใส่ร้ายป้ายสีอะไรกัน
ครับผม ครับผมส่วน
นะครับอันนี้คือประเภทแรก
ประเภทที่สองครับ
ประเภทที่สองก็คือวิวาทกันด้วยความปรารถนาเลวนะครับ
อันนี้อาจจะอาศัยทิฏฐิมานะ
คือทั้ง ครับผมอาศัยทิฏฐิมานะคิดว่าตัวเองดีตัวเองแน่นะครับก็ตั้งแบ่งแยกกันขึ้นมาอย่างนี้นะครับทำให้
ครับ ครับผม ครับอันนี้ก็ทำให้เกิด
เกิดวิวาทกันขึ้นมา
ความแตกแยกครับ
ครับผม อันนี้คือประเภทของ วิวาทาธิกรนะครับ
ครับผม
ที่จะเกิดขึ้นมีสองประเภทด้วยกัน
อืม
ก็จำไม่ยากนะครับ
ครับ
เราก็มาดูตัวอย่างนะครับของวิวาทาธิกรที่เคยเกิดขึ้น
ครับ
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมา
อ๋อครับ
เรื่อยมาก็มีเรื่องใหญ่ๆที่เราคุ้นๆกันก็อยู่ประมาณสามเรื่องนะครับ
ครับผม
เรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับพระธรรมกถึกกับพระวินัยธรที่เมืองโกสัมพี
ครับอ๋อ ที่เมืองโกสัมพีที่ทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเสด็จไปจำพรรษาในป่า
นะครับ เสด็จ ครับผมที่มีช้าง
นะครับ ป่าลีไลยกะอ๋อ
ปาลิลยกะนะครับ
ครับผม
ที่มีช้างไปคอยบทาก
ครับ
นี่เราจะเคยเห็นหรือไม่ก็มีลิงนะครับถือน้ำผึ้งมาถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อ นี่คือที่มาของเรื่องนี้
ครับผม
ครับผมอืม
ซึ่งเราจะ ซึ่งเรื่องก็คร่าวๆก็คือ มีพระวินัยธร กับพระธรรมกถึกนะครับก็คือพระธรรมกถึกไปเข้าห้องน้ำ
ครับผม ครับ
แล้วก็ราดน้ำเสร็จแล้วก็เหลือน้ำไว้ในขันไม่ได้คว่ำทิ้งนะครับพระวินัยธรเข้าไปทีหลัง
ครับผม
อ้าวไม่ได้นะครับเหลือน้ำไว้ติดเตียนนะครับอาจเพราะว่าคิดว่าสัตว์มันจะตกลงมาตายนะครับ
ติเตียน อ๋อ ครับผม
ก็บอกว่าอ้าวมันน่ามันอาบัตินะนี่นะครับ
ครับ
ก็เลยไปบอกนะครับพระธรรมกถึก
อ่าครับผม
พระธรรมกถึกก็บอกว่า อ๋อผมไม่รู้นะครับถ้างั้นขอปลงอาบัติแล้วกันท่านก็บอกอ๋อถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นอาบัตินะครับ
อ๋อ ครับผมแต่ว่า
แต่พอไปถึงลูกศิษย์ก็พูดอีกอย่าง
ครับผม
ลูกศิษย์ก็เลยเกิดความ อ่าไม่ลงรอยกันนะครับ
ครับผม
หาว่าฝ่ายโน้นว่าร้ายอาจารย์ตัวเองนะครับ
ครับผม ลูกศิษย์ก็มาพูดกันต่ออีก
ลูกศิษย์ก็มาพูดต่อกันอีกจนกระจายกันไปถึงญาติโยม
ครับผมอืม
ญาติโยมก็แบ่งเป็นสองฝ่าย จนกระทั่งกระจายไปถึง เทวดานะครับลุกขเทวดาอากาศเทวาจนไปถึงเทวดาบนสวรรค์แต่กันเป็นสองฝ่ายอีก
ครับผม ครับ อ๋อครับ
นะครับ
อืม แค่เรื่องน้ำ
แค่เรื่อง
เรียกว่า อันนี้น้ำหยดเดียวนะครับน้ำหยดเดียวครับผม
น้ำหยดเดียวนะครับ
ก็ทำให้เกิดอธิกรณ์
น้ำ ใช่ครับเกิดอธิกรณ์ก็ระงับอธิกรณ์ได้ก็ก็คือ
ครับ
โยมนะครับ
ครับ
โยมคว่ำ
ความ ความขัน
คว่ำขันนะครับไม่ตักบาตรพอโยมไม่ตักบาตรท้องไส้
ครับ ครับผม
หิวหิวขึ้นมานะครับเกิดพอหิวขึ้นมานะครับ
ครับผม ก็เลยทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะก็มันก็เลยลดลงไปด้วยตามน้ำหนักตัวนะครับน้ำหนักลดลงทิฏฐิมานะก็เลยลด
อ๋อ ครับผม ก็อันนี้ก็ อืมถ้าไม่ได้ญาติโยมนี่คงทะเลาะกันตายพอดี
พอ ครับผมนะครับ
ครับผม
อันที่สองก็คือเรื่องของภิกษุชาวเมืองวัชชี
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้
ทะเลาะกันเรื่อง
ก็ประพฤติแตกแยกกับสงฆ์โดยส่วนมากก็คือประพฤติย่อหย่อนในพระธรรมวินัย
อืม ครับผม
สิบสิบข้อด้วยกันนะครับ
ครับ
ซึ่งรายละเอียดมีเยอะก็คือ บางเรื่องเห็นว่ามันเป็นอาบัติเล็กน้อยคงไม่เป็นไรนะครับก็เลยแบบย่อหย่อนไปไม่ได้
ครับผม ครับผม อืม
ทำให้ถูกต้องเคร่งครัด
ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเกิดความทะเลาะกัน
ครับผม ครับผมก็มีฝ่ายมาโจทย์มาอันนี้กันขึ้นมานะครับ
ครับผม ครับผม
ให้เป็นเรื่องกัน อันนี้ก็
เรื่อง เรื่องเดียรถีย์
เรื่องเดรัจฉีปลอมบวชนะครับเรื่องที่สามอันนี้เกิดขึ้นสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ
อือฮึครับผม
เกิดขึ้นมาก็มีการ
ก็
เกิดเป็นอธิกรณ์ขึ้นมาพระเจ้าอโศกก็เลยนะครับให้มีการระงับอธิกรณ์นะครับ
อ๋อครับผม
ก็ อันนี้เป็นอธิกรณ์ที่เราคุ้นๆกันนะครับ
ครับ ก็ต้อง
ที่มาในพระธรรมวินัย
ก็ต้องไปศึกษาในรายละเอียด
ครับผมรายละเอียดก็ต้องไปอ่านทำความเข้าใจเนื่องจากเวลาเรามีไม่เยอะนะครับก็ต้องพูดภาพรวมๆคร่าวๆนะครับ
นะครับ ครับผม ครับ
ส่วนแล้วเราจะป้องกันไม่ให้เกิดอธิกรณ์เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเนื่องจากว่า
อือฮึมีวิธีไหมครับ
ก็มีวิธีท่านให้เกณฑ์ไว้ อยู่หลักๆอยู่สามประการด้วยกันนะครับ
ครับ ครับผม อะไรบ้างครับ
ประการแรกก็คือในส่วนของธรรมะนะครับพระองค์ก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ไว้ให้เป็นหลัก
อือฮึ
นะครับในการประพฤติปฏิบัติซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเรา พุทธบริษัทก็ต้องยึดหัวใจไว้ได้นะครับถ้าเรายึดหัวใจไว้ได้อย่างอื่นปลีกย่อยก็คงไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
นะครับ ส่วนที่สองก็คือ ในส่วนของพระวินัย นะครับซึ่งมีเกิดเป็นอธิกรณ์กันบ่อยนะครับท่านก็ให้มี
ครับผม
พระปาติโมกข์แล้วก็ภิกษุต้องทบทวนตัวเองแล้วก็ทบทวนพระวินัยลงพระปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน
ครับทุกกึ่งเดือน สิบห้าวันนะครับ
นะครับ ครับผมแล้วก็ในส่วนของ พระสาวกเองนะครับก็ต้อง
ครับ
ค้นคว้าศึกษาหาความรู้แล้วก็ ทำสังคายนากันเป็นช่วงๆนะครับพอผ่านไปสักระยะหนึ่ง
อืม
สิ่งที่ตกทอดถ่ายทอดกันมาอาจจะคลาดเคลื่อน
ครับ
ก็มาช่วยกันสังคายนาชำระสสางให้ ถือปฏิบัติเป็นแนวเดียวกัน
ครับผม
นะครับก็จะช่วยเป็นการป้องกันไม่ให้อธิกรณ์เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
ก็ต้องรวมตัวกันแล้วก็ อย่างเช่นทำสังคายนาหรือว่าสสาง อ่า ให้
พระไตรปิฎกอย่างนี้
พระไตรปิฎกเนี่ย
ครับผม
เป็นแนวทางเดียวกัน
ครับ
นะครับ ปฏิบัติเหมือนๆกัน
ครับผมพอพระไตรปิฎกได้ชัดเจนก็จะสามารถมีหลักฐานที่ชัดเจน
ครับ ครับผมอ้าง
ประพฤติปฏิบัติเป็นแนวเดียวกันได้
มีหลักอ้างอิง
มีหลักฐานอ้างอิง
ที่เดียวกันครับ
ครับผมถ้าไปอ้างอิงคนละที่มันก็เข้าใจคนละที่
ครับ และทีนี้มาดูวิธีระงับ
นะครับ
วิธีระงับวิวาทาธิกรณ์ครับถ้าเกิดสมมติเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับเมื่อเกิด ครับผมเมื่อเกิดมีอธิกรณ์กันขึ้นมานะครับท่านก็มีวิธีระงับ อยู่สองวิธีใหญ่ๆนะครับ
ครับครับผม
วิธีแรกเรียกว่าสัมมุขาวินัย
ครับ
คือระงับต่อหน้า วิธีที่สองคือเยพุยสิกาคือวิธีระงับโดยการถือเสียงข้างมาก
อืม อ๋อครับ
นะครับ
ยังไงครับ ยังไม่เข้าใจีเท่าไหร่
วิธ สัมมุขาวินัยนะครับก็คือวิธีระงับต่อหน้าก็คือ อันดับแรกนะครับต้องประกอบด้วยองค์สี่ประการด้วยกัน
ครับผม
นะครับองค์สี่ประการนี้คืออะไรบ้างต้อง สังฆสัมมุขตา ก็คือ ให้สงฆ์มาพร้อมกันนะครับประชุมสงฆ์เลยนะครับอันดับแรกประชุมสงฆ์ประชุมสงฆ์นะครับสอง
ครับ อืมมีการประชุมสงฆ์ ครับผม
บุคละสัมมุขตาก็คือ
ครับ
ให้คู่ที่กรณีนะครับที่ตั้งอธิกรณ์ขึ้นมามาประชุมในที่นั้นด้วย
กรณี ครับผม อืม ครับผม
นะครับมาประชุมในที่นั้นด้วย สามวัตถุสัมมุขตา ก็คือให้แต่ละคู่นะครับ
ครับ
พูดว่าตัวเอง อ่า ตั้งอธิกรณ์หรือว่ากล่าวหานะครับในส่วนของฝ่ายโน้นยังไงบ้างนะครับพูดเหตุผลของแต่ละฝ่ายขึ้นมานะครับ
อืมครับ ครับ ครับผม
อันที่สามก็คือ ธรรมะสัมมุขตานะครับหรือว่าวินยะสัมมุขตาก็คือถ้าไหนเป็นส่วนธรรมะนะครับ
ครับผม
สงฆ์นะครับที่อยู่ในที่นั้นนะครับก็เอามาดูนะครับฟังเหตุผลของทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
แล้วก็พิจารณาไปดูตามพระธรรมวินัยนะครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนไว้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ว่ามันเข้ากับหลักไหนเกณฑ์ไหนนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาระงับก็ต้องเป็นพระสงฆ์เถระที่มีความเข้าใจในพระธรรมวินัยอย่างถ่องแท้นะครับจะได้สามารถระงับในส่วนนี้ได้
อ๋อครับผม ครับ
นะครับ อันนี้นะครับเป็น เป็นขั้นตอนนะครับเป็นองค์ประกอบ ในส่วนของสัมมุขาวินัยนะครับ
อือฮึ ครับ วิธีระงับด้วย
ก็จะมีวิธีระงับจำแนกออกมาอยู่สามประเภทนะครับเมื่อครบทั้ง
ครับผม
องค์ทั้งสี่อย่างแล้วนะครับ
ครับผม
อันดับแรกนะครับก็คือ ระงับด้วยการตกลงกันเอง ก็คือ พอพูดเหตุ
ให้สองรูปนั้น
ใช่ครับพอพูดเหตุผลมา ผู้ตัดสินคือสงฆ์นะครับ
ครับผม
สงฆ์ก็ ให้ ความรู้ถูกต้องไปว่าเออที่จริงพระธรรมวินัยท่านว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะครับให้เข้าใจแล้วก็ให้สองรูปนั้นเข้าใจโอเคเข้าใจตรงกันไหมก็ตกลงกันได้ก็จบ
อ๋อก็ให้สองรูปนั้น อืม ครับอ๋อ
นะครับ
ครับผม
นะครับสองระงับด้วยการ ตั้งผู้วินิจฉัยนะครับ
อืม
เกิดว่าพอให้ผลมาแล้วนะครับทั้งสองก็ยังไม่ยอมรับก็คิดยังว่าตัวเองถูกอยู่นะครับตีข้างเข้าตีความเข้าข้างตัวเองอยู่
ก็ต้องมีผู้ชี้ อืม ครับผม ครับผม
ก็ตั้งตั้งผู้วินิจฉัยขึ้นมาให้เป็นผู้ตัดสินเด็ดขาด
ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับก็คือ ให้ทั้งสองฝ่ายเลือกพระเถระมานะครับ
ผู้ที่ตัวเอง
ผู้ที่ตัวเองเคารพนับถืออาจจะรูปหนึ่งบ้าง
ครับผม
หรือว่าสองรูปสามรูปนะครับ
ครับ
ที่จะสามารถตัดสินได้นะครับ
ครับผม
ก็ให้ท่านเป็นผู้ช่วยตัดสินวินิจฉัยให้
อือฮึ อืม
นะครับ สาม ระงับด้วยอำนาจของสงฆ์ ก็คือ อาจจะ
คือต้องเอาหมู่
ทั้งสองคู่
หมู่
ครับผมก็คืออำนาจของหมู่สงฆ์
หมู่สงฆ์ ครับ
อำนาจของหมู่สงฆ์ระงับเลยนะครับว่าควรจะ
ครับผม ส่วนใหญ่ว่ายังไง
ครับผม เป็นสงฆ์นะครับประกาศ
อืม ครับ
เลยว่าเออมันน่าจะ ให้สรุปตามข้อนั้นข้อนี้ไปนะครับแล้วก็ให้ยอมรับตามนั้นนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
อันนี้เป็นวิธีระงับนะครับ
ครับ อ่า ก็เข้าใจพอสมควรนะครับ
ครับผม ต่อไปมีวิธีพิเศษออกมานะครับก็คือคล้ายๆสัมมุขาวินัยนะครับแต่ว่า
อือฮึ ครับ ครับ
พิเศษมาก็คือเรียกว่าอุปาหิกาวิธีนะครับ
ครับ เป็นยังไงครับ
ก็คือ เลือกผู้วินิจฉัยมาแล้วก็ไปตัดสินกันนะครับ
โดยที่ไม่มี
โดยที่ไม่มีสงฆ์อะไรรับรู้ก็คือไปตัดสิน
อ๋อ
กับคู่กรณีเรียบร้อยตกลงกันมาแล้วค่อยมาแจ้งต่อสงฆ์ว่าตกลงกันมาว่าอย่างไงนะครับ
ครับผม อ๋อครับ ครับผม
เพราะว่าบางทีอาจจะใช้เวลาในการตัดสินนาน
ครับ
นะครับก็ไปรวบรวมข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาแจ้งแก่สงฆ์นะครับอันนี้เป็นวิธี
อือฮึ ครับผม ครับ
แล้วก็วิธีที่สองก็คือเยพุยสิกา
ครับอืม
นะครับเยพุยสิกา
ภาษาบาลีนะครับ
ครับผมก็คือ วิธีระงับอธิกรณ์ด้วยการทำตามเสียงข้างมาก
ข้างมากครับเยปุย
ครับผมก็คือต้องมีการโหวต
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าตั้งคณะมาอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับ
อืม
สงฆ์ก็อาจจะ สรุปได้ไม่ชัดเจน
อันนี้ต้องรวมทั้งวัด
ก็ต้องเสียง ครับผมรวมทั้งวัดเลยนะครับรวมทั้งสงฆ์เลยก็ใช้เสียงข้างมาก
ครับ อืมครับผม ครับ
เสียงข้างมากก็คือต้องสมมุติภิกษุรูปหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นผู้ดำเนินการ
ครับผม
ก็คือผู้ที่สมมุติขึ้นมาต้องไม่มีอคติ
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็ต้องรู้จักวิธีการ โหวตนะครับ
ครับผม
วิธีการโหวตซึ่งวิธีการโหวตก็มีอยู่สาม วิธีด้วยกันนะครับ
ครับทำไงครับ
ก็คือหนึ่ง วิธี แบบปกปิด ก็คืออาจจะเป็นการจับฉลากหรือว่า ลงนะครับลงบัตรนะครับหย่อนบัตรแบบปกปิดนะครับ
อืม ครับผม
สองวิธีกระซิบบอก
อือฮึ
นะครับอาจจะกระซิบบอกนะครับไปไปกระซิบบอกผู้ที่เป็นผู้วินิจฉัยนะครับมา
ครับผม
ตกลงข้างไหนนะครับหรือกระซิบบอกก็อาจจะเขียนจดจดไว้
ครับ ครับ
แล้วก็สามวิธีเปิดเผย
ยกมือ
ครับเปิดเผยแล้วก็ยกมือให้นับกันเลยว่า
อืม ส่วนใหญ่ก็จะจะใช้วิธียกมือนะครับ
เห็นด้วยว่ายังไง ครับผมนี่ก็คือเป็นวิธีระงับด้วยเยพุยสิกานะครับ
อืม ครับผม
อันนี้เป็นการระงับ
วิวาทาธิกรณ์
วิวาทาที่ก่อนนะครับ
นี่ฟังแล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรนะครับ
ยุ่งยากนิดนึงนะครับพูดง่ายคือถ้ามีเรื่องอะไรขึ้นมาก็เป็นเรื่องปวดหัว
ครับผม
นะครับแค่เรา เล่าให้ฟังเฉยๆยังปวดหัวเลย
ครับ สำคัญที่สุดคืออย่ามีเรื่องกัน
นะครับ ครับอย่ามีเรื่องกันให้
อย่าเอ่อ พยายามที่ ส่วนใหญ่ปัญหาครับ
ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์นั่นเอง
ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ล้วนมาจากทิฏฐิมานะครับ
ครับทิฏฐิมานะแล้วก็ไม่ค่อยรู้หน้าที่ตัวเอง
เพราะว่า ครับ
ทำผิดหน้าที่นะครับ
ครับผม
ถ้าทำหน้าที่ใครหน้าที่มันให้สมบูรณ์มันก็จะทำให้องค์ประกอบของสังคมองค์ประกอบโดยรวมนั้นสมบูรณ์ขึ้นมาได้
ครับผม
นะครับ
ก็ผ่านไปครับ
ครับ
ทีนี้มาดูกันที่ ยี่สิบเก้า วิธีระงับอนุวาทาธิกรณ์ เมื่อกี้นี้วิวาทาธิกรณ์
ครับ
ต่างกันยังไงครับ
จะคล้ายกันแต่ต่างกันแต่นี้เป็นการโจทย์เฉพาะตัวบุคคล
อ๋อ เมื่อกี้นี่เป็นกลุ่ม
เกี่ยวกับอาบัติโดยตรงนะครับอันนี้
ครับครับ
ครับ อันนั้นเป็นกลุ่มคณะที่ประพฤติหรือว่า
มีความเห็น
มีความเห็นอะไรไม่ค่อยตรงกัน
ครับผม
ก็มาจูนมาปรับให้เข้ากัน
อืมครับ
นะครับให้เป็นแนวทางเดียวกัน
ทีนี้มาดูอนุวาทาธิกรณ์
อันนี้เป็นเกี่ยวกับ กับฟ้องร้องเกี่ยวกับบุคคลโดยตรงนะครับเป็น
ครับ อืม ครับผม
คู่กรณีเกี่ยวกับบุคคล
ครับ
นะครับ ก็มีการฟ้องร้องหรือกล่าวหากันนะครับเกี่ยวกับอาบัตินะครับตามฐานความเสียหาย
อือฮึ
สี่อย่างนะครับ
ครับผม
หรือว่าวิบัติศีลนั่นเอง
ครับมีอะไรบ้างครับ
อันหนึ่งก็คือศีลวิบัติ คือโจทย์เกี่ยวกับความเสียหายเรื่องศีลนะครับ
ก็ ครับ
ว่าเออท่านต้องปาราชิกหรือว่าสังฆาทิเศษตรงโน้นตรงนี้ต้องนะครับ
ครับผมครับ
อันที่สองคืออาจาระวิบัติ
ครับ
ก็คือโจทย์กันด้วยความเสียหายทางอาจาระ
ความประพฤติ
ครับก็คือพวกอาบัติเล็กน้อยความประพฤติ
ครับผม
นะครับสามทิฏฐิวิบัติคือโจทย์กันด้วยความเห็นผิดคือเห็นคลาดเคลื่อนจากพระธรรมวินัยนะครับพอ
ครับความเห็นไม่ตรง
ไม่ตรงกันก็เลยประพฤติไม่ตรงกัน
ครับผม
นะครับ สี่อาชีววิบัติโจทย์ด้วยการหาเลี้ยงชีพในทางที่ผิดนะครับ
อืม
เช่นไปทำหมอเสน่ห์เล่ห์กลมนต์คาถาหรือว่าหลอกลวงชาวบ้านหลอกลวงเพื่อนสาธมิกด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ประชาชน ครับผม อันนี้ถือว่าอาชีวะไม่บริสุทธิ์
ครับผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นขึ้นมาแล้วก็มีมีผู้ทำผิดนะครับหรือว่าผู้ที่เห็นว่าผิดแล้วก็มีบุคคลโจทย์
ครับผมครับ
ขึ้นมานะครับ ก็จะมีประเภทการโจทย์ก็คล้ายๆกันนะครับโจทย์เพราะเห็นแก่พระธรรมวินัยเห็นว่าโอ้ท่านทำผิดจะทำให้เสื่อมเสียพระศาสนาแก่กับพระธรรมวินัยนะครับ
ครับ อืม ครับ
หรือว่าโจทย์เพราะมุ่งร้ายเนื่องจากว่าอาจจะด้วยข้อหาหมั่นไส้หรือว่าอิจฉาริษยาอะไรกัน
อ่าอาจจะไม่มี อ่าอาจจะไม่เป็นความจริง
ไม่มีมูล ครับผมก็โจทย์ขึ้นมาซึ่ง
ครับ ครับผม
ก็เป็นเรื่องของผู้ปุถุชนนะครับที่ยังมีกิเลสก็ต้องมีอิจฉาริษยากันอยู่
ครับผม ครับ
นะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องมีมูลครับผม
ครับผม การมาโจทย์ก็คือต้องมีมูลคำว่ามูลในที่นี้คืออะไรนะครับคือผู้โจทย์ต้องมีมูลอย่างน้อยคือต้องได้เห็น
ครับผม ได้เห็นครับ
ได้เห็นมากับตาว่าคนนั้นเขาทำผิด
คือหนึ่งได้เห็นก่อน
รูปนั้นทำผิดนะครับ
ครับ
สองได้ยินมาหรือว่ามีผู้มาบอกมาแจ้งว่าอ๋อรูปนั้นรูปนี้ไปทำผิดมา
ครับ แต่คนที่มาเล่านี้ต้อง
เป็นที่เชื่อถือได้
เป็นที่เชื่อถือได้ครับ
ครับผม สามก็คือไม่ได้ยินไม่ได้เห็นแต่ว่าเกิดอาการรังเกียจกันขึ้นมาด้วยความประพฤตินะครับเช่นมีข่าวว่าเอาของภิกษุรูปนั้นรูปนี้หายแต่ว่าไปเจออยู่ที่ตู้องค์นั้นองค์นี้นะครับ
ครับ อืม อ๋อครับผมครับ
ก็เกิดอาการรังเกียจกันขึ้นมาก็
ครับ
ถือว่าเรื่องนั้นมีมูลนะครับ
อือฮึครับผม
โจทย์ได้นะครับ
ครับ
นำคุณสมบัติของผู้ผู้ที่จะไปโจทย์ภิกษุอื่นนะครับ
ครับต้องมีคุณสมบัติ
ครับต้องมีคุณสมบัติ
ครับไม่ใช่ว่า
ไม่มีคุณสมบัติเขาก็ไม่เป็นที่เชื่อถือ
เอ่อ ครับผม
นะครับสงฆ์ก็ไม่รับเรื่องเข้าไปก็เหมือนไปฟ้องทุกวันนี้นะครับศาลก็ไม่รับคำฟ้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมครับ ครับก็ต้องก็ต้องดูว่าคนที่มาฟ้องเนี่ย
น่าเชื่อถือหรือเปล่า
น่าเชื่อถือมีหลักฐานมีความเป็นอยู่หรือว่ามีประวัติยังไงบ้างใช่ไหมครับครับผม
ครับผมซึ่งก็ต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยห้าประการประจำใจเลยนะครับก็คือต้องรู้จักพูดให้ถูกกาลเทศะ
ครับผม อือฮึ
นะครับพูดถูกกาลสองพูดแต่คำจริง
ครับ ครับผม
นะครับสามพูดแต่คำสุภาพ สี่พูดแต่คำที่เป็นประโยชน์แล้วก็ห้าพูดด้วยจิตเมตตานะครับ
ครับผมอืมเกี่ยวกับ
ต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อย
เกี่ยวกับคำพูด
อย่างนี้ ครับผม
ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับหรือไม่ก็อีกสมบัติประการหนึ่งนะครับคุณสมบัติประการหนึ่ง
ครับผม
ที่ท่านกล่าวไว้ก็คือโจทย์ด้วยความการุณนะครับ
ครับ
สองโจทย์ด้วยมุ่งประโยชน์เป็นที่ตั้ง สามโจทย์ด้วยความเอ็นดูสี่โจทย์ด้วยความมุ่งให้ผู้นั้นพ้นจากอาบัติ นะครับแล้วก็ห้าโจทย์ด้วยธรรมพระวินัยไว้เป็นเบื้องหน้าก็คือ แก่พระธรรมวินัยนั่นเองนะครับ
ครับผมอืมนี่คือ ความตั้งใจของคนที่จะมาโจทย์นะครับ
ครับผม
ทีนี้วิธีการโจทย์
อ่าครับก็ต้องมีวิธีการโจทย์
ครับต้องมีวิธีการ
นะครับว่าท่านจะไปโจทย์ยังไงบ้างหรือว่าก็คือถ้าตัวนี้จะไปยื่นฟ้องในลักษณะไหนบ้างนะครับ
ครับ ครับผม อืม
ก็มีสองวิธีนะครับ
ครับ
โจทย์ด้วยกายกับโจทย์ด้วยวาจา
กดโจทย์ด้วยกายนี้ยังไงครับ
โจทย์ด้วยกายก็คือนะครับก็คือแสดงอาการไม่ยอมรับภิกษุรูปนั้นหรือว่าแสดงอาการรังเกียจเช่นภิกษุ
อ๋อครับ
พอถึงการกราบใช่ไหมครับก็กราบไปตามลำดับแต่เออ นะครับเห็นภิกษุรูปนี้ไปทำผิดมาหรือว่าอาจจะอาบัติมาครับไม่ยอมกราบอย่างนี้นะครับ
ไม่ยอมกราบ ครับผม นี่ก็เรียกว่าโจทย์ได้
โจทย์ด้วยกายครับโจทย์ด้วยกายหรือจะเป็นการ
อ๋อครับผม
เขียนหนังสือ
ครับ
ยื่นโจทย์ไปอันนี้ก็เรียกว่าโจทย์ด้วย
อ๋อ ครับผมครับ
กายเหมือนกันนะครับ เป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือโจทย์ด้วยวาจา
ครับผม
อันนี้ก็คือง่ายก็คือไปพูดนะครับแจ้งนะครับให้สงฆ์ทราบว่าภิกษุรูปโน้นรูปนี้นะครับต้องอาบัติอย่างโน้นอย่างนี้มาโจทย์เขาโจทย์กันขึ้นมานะครับ
อืม ครับ ครับผม
อันนี้คือวิธีการโจทย์นะครับ
ครับ แล้วทีนี้มาดูผู้วินิจฉัย อธิกรณ์ ก็สำคัญครับ
ครับผมผู้ ครับผมผู้วินิจฉัยอธิกรณ์นะครับ ก็ต้องดูว่ามีใครบ้างนะครับที่จะวินิจฉัยอธิกรณ์ในส่วนของอนุวาทาธิกรณ์ได้ก็มีสามประเภทนะครับ
ครับ
ก็คือสงฆ์ นะครับพอมีเรื่องเช่นมีเรื่องโจทย์กันขึ้นในวัด นะครับพระเถระหรือว่าเจ้าว่าก็เรียกประชุมทางวัดก็คือประชุมสงฆ์เลย
อือฮึ ครับผม
นะครับทำการตัดสินเรื่องนี้ สองคือคณะ
คณะ
คณะก็คืออาจจะตั้งมาคณะสองรูปสามรูปขึ้นมาเป็นคณะ
ครับผม
เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเรื่องไม่หนักหนามาก
อืม
นะครับอาบัติไม่หนักมาก
ครับ
ก็ให้คณะเป็นผู้ตัดสินไปหรือ บุคคล
อือฮึ
ก็คืออาจจะเจ้าวาดเป็นผู้ระงับเองนะครับเช่นเรียกภิกษุรูปนั้นรูปนี้มานะครับฟังความดูว่าเป็นยังไงมั่งนะครับก็สามารถที่จะตัดสินได้เองในส่วนที่
ครับ ครับผม ครับ
ไม่หนักมากหรือว่าเป็นความผิดที่ชัดเจนแล้วนะครับ
ครับก็มีอยู่สามประเภทก็คือสงฆ์คณะแล้วก็บุคคลนะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้เราก็มาดูวิธีวิธีที่ใช้ระงับ
ครับผม
อนุวาทาธิกรณ์นะครับ
ครับ วิธีระงับก็จะมีอยู่สี่วิธีนะครับอันนี้
อ่า ครับผม
สี่วิธี
มีอะไรบ้างครับ
เรียกว่าอันแรกเรียกว่าสัมมุขาวินัยนะครับ
ครับ เหมือนกับ
ก็คือคล้ายๆกันวิวาทาครับก็คือต้อง
วิวาทาครับ
มาในที่พร้อมหน้าสงฆ์นะครับก็คือ
ครับ
ประชุมสงฆ์ให้ครบแล้วก็พร้อมหน้าบุคคลก็คือผู้ที่โจทย์กันนั่นแหละโจทย์จำเลยมา
อืม ครับผม ครับ ก็ต้องมาครับ
คู่กันแล้วก็ในที่พร้อมหน้าวัตถุก็คือ ชี้แจงว่าไปโจทย์เขาเรื่องอะไรแล้วผู้ที่โดนโจทย์คือจำเลย
อืม
ชี้แจงเหตุผลหรือว่าโต้ข้อกล่าวหาขึ้นมานะครับ
ครับผม
แล้วก็ในที่พร้อมหน้าวินัยก็คือพอฟังทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วก็สรุปประมวลนะครับ
ครับผม
ว่ายังไงมั่งถูกผิดถูกต้องตามพระธรรมวินัยอย่างไงบ้างนะครับก็ตัดสินกันไป
อือฮึอือฮึ ครับผม
นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือสติวินัย นะครับอันนี้ก็คือ เป็นการให้สติเช่นมีภิกษุไปโจทย์พระอรหันต์ว่าท่านอาบัติโน้นอาบัตินี้นะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะปกติพระอรหันต์ท่านไม่อาบัติหรือว่าไม่ผิดศีลอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับก็ระงับง่ายๆนะครับก็ให้สติผู้ที่มาโจทย์นะครับว่าท่านไม่ได้ผิดแน่นอน
อืม
นะครับ
ครับ
หรืออันต่อมาก็คือ อมูลหาวินัยก็คือ ระงับเช่นมีภิกษุไปโจทย์ภิกษุที่ท่านสติไม่สมประกอบ
อ๋อครับผม
นะครับ สติไม่สมประกอบในช่วงนั้นหรือว่าเป็นผู้ที่สติไม่สมประกอบ
ครับ
เป็นมาตลอดอย่างนี้นะครับ
หรืออาจจะเกิด
เกิดอาการแบบป่วยไข้เพ้อไม่ได้สติอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปทำผิดพลาดแต่ว่ามีผู้ไปโจทย์ท่าน
อ่า ครับ ครับผม ครับ
สงฆ์ก็ต้อง นะครับระงับอธิกรณ์ให้รู้ว่าอ๋อท่านเป็นผู้ที่มีสติไม่สมบูรณ์นะครับอยู่ในช่วงที่ควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับผม อืมครับผม
นะครับอันนี้เรียกว่าอมูลหาวินัย
ครับ
วิธีที่สี่นะครับวิธีสุดท้ายนะครับเรียกว่า
วิธีที่สี่อ๋อครับผม
ตสะปาปิยสิกา
เป็นยังไงครับ
ก็คือเป็นการระงับโดยการเพิ่มโทษ
อืม
ที่เพิ่มโทษเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่า ผู้ที่โดนโจทย์หรือว่าจำเลยให้การสับสนทั้งทั้งที่หลักฐานก็ชัดเจนอะไรก็ชัดเจนแล้วก็ยัง
ครับ อือฮึ อ๋อครับจงใจที่จะให้คณะสงฆ์เกิดความสับสน
ครับ ครับความสับสนให้การกลับไปกลับมาอันนี้
ครับผม
ไม่ใช่จากถ้าพูดตามปกติก็อาจจะโทษธรรมดาอันนี้เพิ่มโทษให้เลย
อ๋อ ครับผม
นะครับ ไม่มีลดหย่อนนะครับเพิ่มให้
ครับ
อันนี้เรียกว่าตสะปาปิยสิกานะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือ ในเรื่องของอนุวาธาธิกรณ์นะครับทั้งประเภทแล้วก็ วิธีระงับนะครับ
ครับผม
ของอนุวาธาธิกรณ์
ก็จบไปครับอนุวาทาธิกร
ครับผม ครับ
ก็ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร
ครับ
แต่อันนี้คือเรื่องของ ภิกษุโจทย์กันด้วยพระวินัยนะครับด้วย
ครับผม
ด้วยความประพฤติของแต่ละรูป
ครับผมในแต่ละรูป
ก็ ก็ถือว่าสำคัญนะครับ การที่พระภิกษุสามเณรจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ ต้องมีศีล มีทิฏฐิ มีความเห็น
ครับ
นะครับ เสมอกัน
ครับผม
ถึงจะอยู่ได้ด้วยกันได้อย่างปกติสุข
ครับ
แล้วก็การระงับอธิกรณ์จึงต้องมีเพื่อที่จะทำให้ทุกรูปมีความเสมอภาคกันนะครับ
ครับผมสามารถอยู่ใน สงฆ์อย่างมีความสุขอยู่ในพระธรรมวินัยนี้อย่างมีความสุขนะครับ
ครับผม ครับ เพราะว่าทุกสังคมนอกจากสังคมของพระอริยะนะครับ
ครับ
ล้วนต้องมีปัญหา มีการทะเลาะ มีการ วิวาทกันเป็นธรรมดา
ครับผม
ฉะนั้นก็การแก้ปัญหาก็ถือว่า เป็นวิธีการที่จะทำให้หมู่สงฆ์เหล่านั้นเกิดความ เกิดความสุขในการอยู่ร่วมกัน
ครับผม
ครับผม วันนี้ก็สมควรแก่เวลา วันต่อไปก็คงจะได้มาฟังเรื่องอธิกรณ์เช่นเคยแต่ว่าจะเป็น
มองยังอธิกรณ์อีกนะครับ
ครับผม
ครับผม
เรื่องอะไรนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามในตอนต่อไป
ครับ
สำหรับวันนี้พระอาจารย์มาสมศรีและก็อาตมาพระมหาสมบัติธรรมทิโปก็ต้องขออำลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
เจริญพร
เอาละค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมมาติดตามชมกันต่อในครั้งหน้านะคะและนักเรียนธรรมศึกษาก็อย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้กลับไปทบทวนด้วยค่ะและก่อนจากกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณหม่อมหลวงปริยดาดิศกุลเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้ให้กับรายการธรรมศึกษาค่ะแล้วพบกันได้ใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ